คืนที่ไม่มีใครกลับออกมา ผมชื่อต้นครับ ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ทำงานรับจ้างทั่วไปในอำเภอเล็กๆ ทางภาคเหนือ ผมไม่ได้คิดเลยว่าจะได้มาเล่าเรื่องนี้ แต่พอเวลาผ่านไปหลายปี ภาพในคืนนั้นมันยังชัดอยู่ในหัว เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน มันเริ่มจากงานของเพื่อนชื่อแมน แมนมันได้งานขนของขึ้นไปยังหมู่บ้านบนเขาที่ชาวบ้านบอกกันว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ลึกเข้าไปในป่า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า มีแต่เสียงลมกับต้นไม้ มันชวนผมกับอีกสองคน โจ๊กและอาร์ต เราสี่คนขึ้นรถกระบะของแมนตั้งแต่เช้า ของที่ต้องขนคือเครื่องมือก่อสร้างกับอาหารแห้งที่ฝากไปส่งให้ เราคิดกันแค่ว่าไปทำงานแล้วค้างคืนเดียว ข้างทางเริ่มเปลี่ยนจากถนนลาดยางเป็นดินแดง รถกระแทกแรงจนของข้างหลังสั่นไปหมด มีชาวบ้านคนหนึ่งโบกมือเรียกเราไว้ตรงปากทางป่า เป็นชายแก่ ผิวคล้ำ ดวงตาแดงจากแสงแดด เขาถามว่าจะเข้าไปหมู่บ้านนั้นเหรอ แมนตอบ ครับ แค่ไปส่องของ ชายแก่เงียบแล้วพูดช้าๆว่า อย่าขับเลยห้าโมงเย็นนะลูกเอ๋ย พอถึงลำธารสายแรกให้จอดพักก่อน อย่าข้ามไปตอนฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เราก็พยักหน้าขอบคุณแก แต่โจ๊กมันก็หัวเราะ ไอ้ลุงนั่นคงเมาเหล้า เราขับเข้าไปเรื่อยๆ ป่ามันเริ่มแน่น จนเส้นทางแทบไม่มีทางสวน ราวบ่ายสาม ฟ้ายังสว่าง แต่เงาต้นไม้เริ่มยาว อากาศเย็นผิดปกติ ทั้งที่ยังไม่ถึงเย็น ผมจำได้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กลิ่นในป่ามันเปลี่ยนไป จากกลิ่นดินชื้นๆ กลายเป็นกลิ่นเหม็นสาบ คล้ายซากสัตว์เน่า แต่ไม่แรง มันลอยมาเป็นระยะ เหมือนมีอะไรแอบอยู่แถวนั้น จนถึงลำธารที่ลุงแก่พูดถึง น้ำใสมาก ไหลเอื่อยๆ แต่แปลกตรงที่ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงนกเลยสักตัว แมนดูนาฬิกาแล้วบอก อีกไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้ว ไปต่อเลยละกัน ผมเห็นแสงเริ่มเปลี่ยนเลยบอกให้รอหน่อย แต่โจ๊กหัวเราะ เฮ้ย เรารีบไปรีบกลับ จะกลัวอะไร เราข้ามลำธารแล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาที ฟ้ามืดเร็วกว่าปกติ พอลงเขาอีกหน่อย หมอกก็เริ่มหนา จนเราแทบมองทางไม่เห็น แมนชะลอรถแล้วพูดว่า แปลกว่ะ เส้นนี้ไม่มีในแผนที่ จี พี เอส ในโทรศัพท์ดับหมด แม้แต่สัญญาณไฟจากข้างหลังรถก็เหมือนถูกกลืนหายไปในหมอก อาร์ตพูดเบาๆว่า ได้ยินไหม เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างทาง เราทุกคนเงียบแล้วเปิดไฟฉายส่องออกไป ไม่มีอะไรเลย แต่ผมสาบานได้ว่า เห็นเงาเหมือนคนยืนหันหลังอยู่ไกลๆ ใส่เสื้อผ้าขาวซีดๆ พอไฟฉายส่องไป มันก็หายไปเลย เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น เราเริ่มใจไม่ดี แต่ก็ไม่มีทางหันกลับ เพราะทางมันแคบ เลยขับต่อจนถึงทางโค้งใหญ่ตรงเชิงเขา นั่นแหละ รถมันดับ แมนพยายามสตาร์ทอยู่หลายรอบ แต่เครื่องเงียบสนิท อาร์ตลงไปดูฝากระโปรง แต่พอเปิดออก มีขนนกสีดำติดอยู่เต็มไปหมด เหมือนมีใครเอามาโปรยไว้ โจ๊กเริ่มด่าเริ่มหัวเสีย บอกให้รีบหาที่กางเต็นท์เพราะคืนนี้คงต้องค้างตรงนี้ เราพยายามตั้งเต็นท์ใกล้ลำห้วย ไฟฉายเหลือแค่สองอัน คืนนี้จึงเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ตอนดึกประมาณเกือบเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบเต็นท์ช้าๆ ลากเท้าไปกับดิน ตอนแรกคิดว่าเป็นพวกมัน แต่พอเรียกไม่มีใครตอบ เสียงนั้นวนอยู่รอบๆ เหมือนคนเดินเป็นวง แล้วหยุดตรงหัวเต็นท์ผม ผมกลั้นหายใจอยู่นานมาก ก่อนจะได้ยินเสียงฮึเหมือนเสียงสูดกลิ่น เหมือนมันกำลังดมอยู่ตรงหน้าเต็นท์ผมสะดุ้งจนหัวชนข้างใน แต่ไม่กล้าออกไป จนเสียงนั้นค่อยๆ หายไปทางลำธาร เช้ามา แม่นหายไป เราหากันทั้งเช้า เจอแต่รอยเท้าไปหยุดอยู่ริมลำธารแล้วหายไปในน้ำ เราตัดสินใจจะเดินกลับ เพราะรถยังไม่ติด แต่ไม่ว่าขาเราจะเดินทางไหน กลับมาเจอที่เดิมทุกครั้ง แม้แต่ก้อนหินริมลำธารก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนบ่ายหมอกหนาอีกครั้ง โจ๊กเริ่มร้องไห้ พูดว่าเห็นแมนยืนอยู่บนฝั่งตรงข้าม แต่ผมกับอาร์ตมองยังไงก็ไม่เห็น พอหันกลับมาอีกที อาร์ตก็ไม่อยู่แล้ว ผมกับโจ๊กเหลือกันสองคน จนถึงตอนเย็น ผมจำได้ว่า ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ข้างหลัง โจ๊กวิ่งหนีไปทางต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ผมหมดแรงนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งคืน จนฟ้าสางถึงรู้ว่า ผมนั่งอยู่กลางวงหิน เรียงเป็นวงกลม เหมือนมีใครตั้งไว้รอบตัวผม หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่ากลับออกมายังไง แค่จำได้ว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง เจอผมนอนอยู่ตรงชายป่า หมดสติไปสองวันเต็ม ไม่มีใครเจอรถ ไม่มีของ ไม่มีศพใครทั้งนั้น หลายปีต่อมา ผมกลับไปที่ป่านั้นอีกครั้ง ลำธารยังอยู่ แต่ทางที่เราเข้าไป หายไปแล้วเหมือนป่ากลืนทุกอย่างไป แต่ทุกครั้งที่ผมฝัน ผมจะเห็นเงาสี่คน ยืนอยู่ตรงลำธาร คนหนึ่งโบกมือ คนหนึ่งหัวเราะเบาๆ อีกคนยืนเฉย และคนสุดท้ายใส่เสื้อผ้าซีดๆหันหลังอยู่เหมือนเดิม จนทุกวันนี้ ผมยังได้ยินเสียงรองเท้าเดินอยู่หน้าบ้าน ลากไปกับพื้นดิน เหมือนคืนที่ไม่มีใครกลับออกมา หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นหลายปี ผมยังคงฝันถึงป่า ฝันถึงเสียงน้ำไหลและเสียงคนเดินอยู่รอบตัว บางคืนฝันชัดจนเหมือนผมได้ยินเสียงพวกเขาจริงๆ วันหนึ่ง ผมตัดสินใจกลับไปอีกครั้ง ไม่ได้บอกใคร แค่เอากระเป๋าเปล่าแล้วเดินเข้าไปทางเดิม แต่พอถึงทางแยกที่เคยมีชายแก่เตือนผม เส้นทางนั้นหายไปหมดแล้ว มีเพียงป่าหน้าทึบและลำธารเล็กๆ ผมเดินไปตามลำธารทุกย่างก้าว น้ำเย็นซ่านเข้าไปในเท้า หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ จนมองแทบไม่เห็นมือของตัวเอง และแล้วผมได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนเด็กผู้หญิงแต่ไม่ใคร่ชัดเจน เสียงพาให้ผมหันไปทางกิ่งไม้ เห็นร่างเล็กๆใส่ชุดขาว ยืนอยู่บนก้อนหิน เงียบสนิท แต่สายตาเหมือนมองทะลุหัวผม ผมพยายามเรียก แต่เสียงออกมาทุกครั้งเหมือนถูกกลืนไปกับหมอก ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้าป่า แต่ก้าวไม่กระทบพื้นดิน เหมือนลอยอยู่เหนือพื้น ผมเดินตามอย่างไม่รู้ตัว จนพบวงหินใหญ่เรียงเป็นวงกลม เหมือนที่ผมนั่งอยู่คืนแรก แต่รอบนี้มีรอยเท้าเล็กๆจำนวนมาก เดินวนรอบวงหิน แต่ไม่เคยข้ามออกไปจากวง ผมนั่งลงข้างๆ ไม่กล้าออกเสียง ทันใดนั้นหมอกหนาเบียดเข้ามารอบตัว และผมได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษาเก่าๆ เจ้าผู้ล่วงลับ ทำไมยังอยู่ ผมไม่เข้าใจ แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบแทรกเข้ากระดูกสันหลัง แล้วจากหมอกหนาปรากฏร่างสูงใหญ่ สวมผ้าคลุมสีดำสนิท ดวงตาแดงลุกวาวเหมือนไฟ ผมสังเกตว่ามือมันยาวผิดปกติ นิ้วเรียวแหลมคล้ายกิ่งไม้ มันยืนเฉย แล้วผมได้ยินเสียงผู้หญิงอีกครั้ง เจ้าป่าไม่พอใจ เหมือนมีทั้งเสียงโกรธและเศร้าในเวลาเดียวกัน หมอกเริ่มหมุนรอบวงหิน เสียงหัวเราะของเด็กๆ และเสียงร้องไห้ผสมกัน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงเข้าสู่วง ขาแทบก้าวไม่ได้ แต่สมองผมยังรับรู้ช้าๆว่า นี่คือที่ที่พวกเขาเฝ้า ไม่มีใครกลับออกมา แต่เจ้าผู้รอดจะต้องจำ ผมจำได้ว่าผมสวดมนต์ แต่ภาษาที่พูดออกมามันไม่ใช่คำไทย เหมือนถูกบังคับให้พูด และทันใดนั้น ร่างสูงใหญ่หายไป หมอกค่อยๆจางลง เมื่อผมลืมตาอีกที ผมยืนอยู่ริมลำธารกลางป่าที่เหมือนเดิมทุกประการ แต่วงหินยังอยู่ มีรอยเท้าเล็กๆจางๆล้อมรอบ และเสียงหัวเราะแผ่วๆ เหมือนบอกผมว่า คืนนี้ยังไม่จบ คืนที่ไม่มีใครกลับออกมา ผมเดินกลับมาถึงหมู่บ้าน ไม่พูดกับใครเรื่องนี้ เพราะทุกคนคงคิดว่าผมเพี้ยน แต่ทุกคืนผมได้ยินเสียงเดินของใครบางคนลากไปกับพื้นดิน บางครั้งเป็นร่างเล็กใส่ชุดขาว บางครั้งเป็นเงาสูงใหญ่ บางครั้งก็เหมือนมีรอยเท้าหลายรอบวงหินปรากฏขึ้นในฝัน ผมเข้าใจแล้ว ป่าที่ผมคิดว่ารอดพ้น มันไม่เคยลืม มันไม่เคยให้อภัย และผมก็ไม่เคยหลุดพ้นจากความทรงจำของมัน
หากคุณชอบเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ ก็สามารถกดติดตามช่องขนหัวลุก ที่จะมีเรื่องเล่าผีมาให้ฟังเรื่อยๆ